อ้ายเอ็น ให้ข้อยถามเจ้าแหน่ เจ้าคือมักใส่กางเกงขาดๆ แท้
เอ้า มันก็เป็นเทรนด์เนาะ
เทรนด์อีหยัง อันโตดีๆ ข้อยซื้อให้ใส่นั่นก็บ่ใส่ ใส่แต่ขาด
ๆ โอ้ย มันบ่ได้ขาดแต่กางเกงใด กางเกงในยังขาดคักกว่านี้ นี่
เฮ้ย กางเกงในยังขาดกว่านี้
เออ มันเป็นเทรนด์เนาะ
เทรนด์อีหยังเนาะ มักง่ายอะนะ จกมุก เอื้อย เจ้าเป็นหยังคือได้ปากันกับพี่อ้าย
โอ้ย เหตุผลที่กูปาน่ะบ่หลายอันหลายอย่างเกด
โอ้ บ่
อีกที่สำคัญนั่นติ ลาวบ่ค่อยส่งการบ้าน
ลาวบ่ค่อยส่งการบ้าน
เออ
ได้ยินอยู่บ่ โอ้ย น้ำตกอันนี้คืองามแต่ว่าอยู่ไสวะนี่ จะไปเล่นแท้นี่
เอ้า แม่นเมียผู้ใดนี่ เบิ่งข้างขวาก็งาม เบิ่งข้างซ้ายก็สวย อ้า เฒ่ามื้อนี้เจ้าคือสุดยอดแต่ว่า เจ้าไปกินข้าวกับหยังมา
กินกับผัวเก่า
ฮะ กินกับผัวเก่า สุดท้ายฉันก็เป็นผู้ชายหมายเลข 2
เพิ่งรู้บ่
สิมาแต่ไสนี่
โอ้ ข้อยมาแต่ตลาด เอ้ย เอ็น ข้อยไปตลาดแหม คนละเว้าพื้นเจ้าแตกโคบโคบ เว้าให้เจ้าจั่งซั้นจั่งซี้ โอ้ย เว้ามีแต่แนวบ่ดี ขนาดข้อยได้ยินนี่ ข้อยยังโมโหส่ำนี้ ส่วนเจ้าไปได้ยินอีก เจ้าสิซังเขาส่ำใด
โอ้ย บ่เป็นหยังดอก
นัด เจ้าคือใจดีแท้
บ่ แค่ข้อยได้เห็นหน้า ข้อยได้ยินเสียง ข้อยหายใจบ่อิ่มเลยยังวะ
เอ้ย เจ้าได้เห็นหน้าได้ยินเสียงเจ้าก็หายใจบ่อิ่มแล้ว
เออ
เอ้ย
ข้อยยังบ่เปลี่ยนใจ
นี่นะ มาสั่ง
ข้อยบ่เคยคิดร้าย ข้อยบ่ใส่ไฟใคร เดินทางแค่คนเดียว บ่เคยใส่ไฟใคร เรียกง่ายในใจนี้ บ่เคยคิดร้ายใคร
โอ้ย บรรยากาศก็ดีเนาะ
เอาที่รัก ทำอะไรอยู่นี่
โอ้ นั่งเล่นนี่ล่ะ
โอ้โห เออ เขาถามแน่
ถามอีหยัง
ถ้าเกิดมื้อหนึ่งเขาตายไป เจ้าของสิเอาผัวใหม่บ่
เอ้า ข้อยสิเอาเฮ็ดหยังเนาะ ข้อยก็ฮักเจ้าเนาะ แล้วข้อยถามเจ้าแน่ซั่น คันข้อยตายไปนี่ เจ้าสิเอาเมียใหม่อยู่บ่
โอ้ย เจ้าของก็ซ่างเว้าไปเนาะ
เจ้าคือสิฮักข้อยเนาะ
มันสิเหลือบ่ กระดูกบ่ทันเย็น บ่เหลือ
เฮ้ย ถามซะดิบดี หัวเพิ่นกะเนาะ แต่มันคัก เออ เฒ่า ข้อยถามเจ้าแน่ คันย้อนอดีตไปได้นั่น เจ้ายังสิเลือกคบข้อยอยู่บ่
ห่วย ก็คบแล้วเนาะ คนผู้จบผู้งามกัน
อีหลีเนี่ย โอ้ย คักเนาะ
แต่เจ้าของเนี่ย คันย้อนอดีตไปได้ ยังสิคบกับเขาอยู่บ่
บ่ ชั่วก็ชั่วคักโพด ชั่วเสมอต้นเสมอปลายพุ้นน่ะ เฮ้ย
ชั่วเสมอต้นเสมอปลายปะติ
เออ
ไอ้ที่รัก วันนี้กินข้าวยังนี่
ผู้ใดที่รักเจ้า
เอ้า แล้วเรื่องราวเมื่อคืนนี่ เขาบ่ได้เอิ้นที่รักซะบ่
โอ้ย เขาบ่ได้เอิ้นความรักดอก เขาเอิ้นรักชั่ววูบ
เอิ้นว่ารักชั่ววูบ
เออ เฮ้ย
สุดท้ายฉันก็เป็นของตายของเธอนี่เอง เจ็บใจ เฮ้ย วินแฮง
โอ้ย ไอ้เอ็น เจ้าไปกินเหล้ากินเบียร์มาแต่ไสเบิดมื้อเบิดคืน เจ้าก็ฮู้อยู่ตั๊ว กินเหล้ากินเบียร์น่ะมันบ่ดีแหม
โอ้ย เจ้าก็อย่าไปเมาว่าคนกินเหล้ากินเบียร์มันบ่ดีไปเบิดหลาย ต่อให้คนบ่ดีกินน้ำมนต์จนเบิดวัดมันก็บ่ดี
ฮะ คนบ่ดีกินน้ำมนต์เบิดวัดก็บ่ดี
เออ
เอ้ย หาเว้าเจ้าก็ เฮ้ย
วิน
เอา เบิ่งหยังดูนี่เจ้าของ โอ้ เบิ่งรูปเขาเดียนเนาะ สิได้มีกำลังใจเนาะ เบิ่งรูปนี้แล้ว
บ่แล้ว คันกูทนผู้หญิงในโลกนี้ได้ ในโลกนี้นี่กูทนได้เบิดทุกอย่าง
รูปนี้มันก็รูปเขาดินั่น แม่นทนคักเนาะ เว้าเถอะเนาะ เฮาก็อยู่นำกันมาโดนแล้ว เจ้าก็บ่เคยเฮ็ดหยังข่อยดีใจภูมิใจจักอย่าง ข้อดีแล้วแฮงหาบ่พ้อ
เว้ย ข้อดีข่อยมันบ่จะอึดดอก แต่เจ้าน่ะหาข้อดีข่อยบ่พ้อเอง
โอ้ย เสี่ยงก็เสี่ยงไว้เลิกคักโพด จนหาบ่พ้อ เฮ้ย
เจ้าของ
อิหยัง
เฮาก็อยู่นำกันมาโดนแล้ว ให้เขาถามแหน่
ถามอิหยังเดี๋ยวนี้
เขานี่เป็นผัวคนที่เท่าใดของเจ้าของ
เฮ้ย ก็เป็นผู้แรกแหละเนาะ
แล้วเจ้าของคิดจั่งใดนี่มาเลือกเขา คือบ่ไปหาผู้ร่ำๆ รวยๆ พุ้น
อู้ ข่อยลองมาแล้ว เขาบ่ดีส่ำเจ้าแหม บ่มีแหวนบ่
ฮะ
บ่มีแหวนแต่งงานอยู่นิ้วนางแน่บ่
บ่ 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 บ่
บ่มีคุณนายโรบินแม่นบ่
บ่มี
เจ้าถิ่มเพิ่นมาบ่
เพิ่นถิ่มข่อยไป
ป๊าด เอ็น เอาทองปลอมแม่คุณน่ะ
โอ้ ระบาดหนักอยู่ช่วง
เออ เว้าแล้วกะ เจ้าอย่าลืมเอาสร้อยคอข่อยอยู่หัวเตียงหั่นไปเช็คเบิ่งแหน่เด้อ ประธานเป็นทองปลอม
บ่ต้องห่วงดอกอันนั้น แท้ 100 เปอร์เซ็นต์ของเจ้านั่น
เจ้าคือฮู้
ข่อยไปลองจำตั้งเดือนก่อนนี่
เอาไปลองจำมึงเดือนก่อนนี่
เออ แท้ 100 เปอร์เซ็นต์ บ่ต้องห่วงดอก
สิดีใจหรือเสียใจดีนี่เหรอ
ก็ของแท้เนาะ บ่เสียใจเฮ็ดหยังข่อยอยู่นี่
เออ แค่นี้ละ เออ เดี๋ยวข่อยขอเมือ
เอา เว้ากับไผเดี๋ยวนี้
โอ้ เว้ากับน้าเอ็นนั่นล่ะเอื้อย
เออ ให้ถามแหน่
ถามอีหยัง
ตั้งแต่น้าเอ็นลาวกลับมานี่ ลาวก็ดีอยู่ติ
เสมอต้นเสมอปลายพู้นแหล้ว
โอ้ ดีเสมอต้นเสมอปลาย
บ่ ชั่วเสมอต้นเสมอปลาย
ชั่วเสมอต้นเสมอปลาย
เออ บอกมาคนละศูนย์อยู่นี่เอื้อย
เฮ้ย ไปเอาบักหุ่งไปตำ
ไปๆ แม่นอยู่ดอก บอกถึงเล่าล่ะ ซีเรียส เบิ่งดู ผัวเขาเจ้าแม่เฮ็ดเวียกจริงๆ อยู่ในเฟซนี่ โพสต์อันนั้นอันนี้กัน
ถ้าข่อยคือมีแต่อุปสรรคเลยนะ เฮ็ดจั่งใดมันสิประสบความสำเร็จ
หือ โอ้ย เจ้าสิไปท้อถอยหยังเฒ่า เวียกงานเขามีให้เฮ็ดให้สร้าง เจ้าก็พยายามไปโลด เจ้าเคยได้ยินสุภาษิตเขาเว้าไว้บ่
เออ จำได้แม่นเลย ความพยายามอยู่ไส ความสำเร็จอยู่หม่องหั้นเลย
บ่
อิหยัง
ความพยายามอยู่ไส ความบรรลัยอยู่หม่องนั่นแหละ ขยันพอส่ำนี่บ่ มันสิร่ำสิรวยนำเขา เบิ่งเขาแหน่ เฮ็ดเวียกเฮ็ดการอีหยัง เฮ้ย ย่อๆ นี่เฮ็ดเวียกกัน มาจ่มนั่นจ่มนี่ มื้อนี้ดีใจแท้น้อ ได้นะ
โอ้ย จักแล้วได้ดอก ว่ากลุ่มแรก กลุ่มแรกเข้าแล้ว ไปหาเบิ่งก็บ่มี โอ้ย
เอ้า แม่นเจ้าจ่มอิหยังเดี๋ยวนี้เอ็น
โอ้ย ก็เงินอันดิจิตัลนี่แหละ ข้อยเบิ่งมันบ่มีหยัง ตั้งแต่ 8 โมงพุ้น ยังว่ากลุ่มแรกเข้าแล้วว่าซั่น
หึ สิมีได้จั่งใด ข้อยโอนออกจากบัญชีออกแต่ตี 4 พุ้นน่ะ
ฮะ โอนออกตั้งแต่ตี 4
แม่น โอ้ ทันข่อยบ่
ว่าแล้ว แต่บ้านเขาเจ้าคือได้แล้ว
ซ่าคือเจ้าสิทันอิหยัง
โอ้ย ฮ้อน ฮ้อน
เอ้า เจ้าไปมาแต่ไสเอ็น
ไปเล่นกับหมู่
ไปเล่นกับหมู่ เจ้าหั่นคบหมู่ก็คบแต่หมู่ดีๆ แหน่แม่ อย่าไปแต่คบหมู่ซั่วๆ หลาย
เอ้า ซุมื้อนี้ก็คบแต่หมู่ดีๆ แล้วล่ะ
เออ แม่นอยู่ดอก เบิดซั่วก็อยู่นำเจ้าหั่นล่ะ
หือ เบิดซั่วนี่อยู่กับข่อย
เท่านั้น บ่มีแนวสิซั่วคือเจ้าแล้ว เอ็น ให้ข้อยถามอันหนึ่งเจ้าแหน่
ถามหยังอีก
เจ้าเก่งบวกลบคูณหารบ่
เฮ้ย อยู่ห้องเรียนข้อยได้ที่ 1 พุ้น
เอา ข้อยถามเลยเด้
ถามมา
2 บวก 3 เป็นเท่าใด๋
เด็กน้อยเกิดมื้อวานนี่ก็ฮู้ 5 ตั๊ว
เอา บัดนี้ 15 ลบ 5 เด้
15 ลบ 5 ก็เหลือ 10
โอ้ 20 ลบ 5 เด้ซั่น
15
เจ้านี่เก่งลบเนาะ แต่ว่าเจ้าบ่เก่งลบเขาออกจากชีวิตเจ้า
ข้อยบ่เก่งลบเขาออกจากชีวิตข้อย
เออ แม่นบ่ซั่นน่ะ คือฮอดเขาห้ำๆ อยู่ เฮ้ย อ้ายเอ็น เจ้าสิเอาจั่งใด บอกมา
จั่งใดอีก
เจ้าสิเลิกหรือบ่เลิก
โอ้ย บ่เลิก
เป็นหยังคือบ่เลิก ข้อยสิเลิกในมื้อนี้
โอ้ย ก็ยังว่าบ่เลิกเว้ย
เป็นหยังคือบ่เลิก บอกมา
ก็เจ้างามเนาะ
หือ งามติ
เออ งามสิ เออ
บ่เลิกก็บ่เลิกซั่นนะ คันข้อยงาม นี่เนี่ย
ถามดูจักหน่อยก็สิบ่งามดอก
โอ้ย เอ้ยเอ็น ให้ข้อยถามเจ้าแหน่
ถามหยัง
สมมุติว่าเจ้าได้เงินแสนนี่ ห้ามลงทุน ห้ามซื้อทอง เจ้าคิดว่าเจ้าสิใช้เงินเบิดบ่ในภายในมื้อหนึ่งหั่น
โอ้ย ข้อยฮู้แต่มื้อแรกแล้วว่าเงินแสนข้อยสิบ่มีปัญญาได้ใช้
ฮะ คือว่าจั่งซั่น
เจ้าไปเบิด
แม่นนี่แหละเนาะ
เออ แนวมันเป็นไปบ่ได้ เฒ่า
หือ
คันเฮาบ่ร่ำบ่รวยคือเขานี่ เจ้าสิคิดหยังหลายบ่
โอ้ บ่ บ่คิดหยังหลายดอก
เป็นหยังคือบ่คิดหยังหลาย
เอ้า จักหน่อยข้อยก็ปล่อยวางล่ะแหม
อีกจักปีเจ้าสิปล่อยวาง
ว้า กะว่าจัก 50 ปีนี่ล่ะ
โอ้ อีก 50 ปี คันฮอดมื้อเจ้าปล่อยวางนี่ แปลว่าข้อยก็เอาเมียน้อยได้อีกผู้หนึ่งแล้วติซั่นน่ะ
บ่ ข้อยปล่อยวาง ข้อยบ่ได้ปล่อยเจ้า
เจ้าบ่ได้ปล่อยข้อย
เออ
เฮ้ย
ฝันหวานละติ ตายนี่ล่ะมึง
ได้เนาะ
เอ้า เนาะ เฮ็ดค่อยๆ หนึ่งเว้ย
เจ้านายก็อย่ามาคิดจังซี่เด้อ เงินก็เงินข้อยซื้อ เจ้าอย่ามาเฮ็ดเก่งเฮ็ดกระด้างใส่ข้อยหลาย
เอา ข้อยขอโทษ
จำไว้ อย่ามาเก่งกับผัวนั่น เงินผัวก็หามาให้ใช้อยู่ซุมื้ออยู่
เอ้า ข้อยก็เฮ็ดค่อยๆ หนึ่งเนาะ ก็บ่ได้คิดว่ามันสิเป็นปานนี้
เซาเด้อบัดนี้เด้อ
ใส่เบิ่งดูล่ะ โอ้ย เงิดหลาย
หางอย่ามองมาท่าข้อยโลด
ซุกค่อยๆ หนึ่งกับว่าซั่นโลบใส่ต่อพุ้นน่ะ เฮ้ย
โอ้ย ข่อยตัว มันอีปูโบเตมัด ของข่อยว่าน้องหมูเด้งโลด ซุกคักซุกแน่เว้ย
ซะแม่นหมูเด้งคักเนาะ
จักเด้งบ่เด้งตีลังกาสามเที่ยพุ้น เจ้าซุกข่อยอะ
เฮ้ย
มันสิเจ็บปานนี้
อ้า ตัวปุ๋ยหยังมาแพงแต่ว่า เบิ่งดู โอ้
ได้ นี่หยังเฒ่า
โอ้ย ข่อยเบิ่งอันปุ๋ย ข่อยว่าสิซื้อมาใส่ผลไม้ มาสูตรเร่งดอกเร่งฮากแหม ถุงหนึ่ง 700-800 แพง
โอ้ย สูตรเร่งฮากซื้อไปซื้อหยังแพงกะด้อแท้ เอาเงินมาให้ข่อย 130 น่ะ เจ้าเดียวฮากยาวปานใดอยู่นี่
ฮะ อิหยังปุ๋ยหยังว่าสิถืกแท้ 130 หนึ่ง
มันบ่แม่นปุ๋ย
แม่นหยังซั่น
เหล้าขาวหยังวะ
ฮะ เหล้าขาว
เออ เจ้าสิเอาฮากยาวปานใด ฮากเบิดมื้อเบิดคืนก็ได้ มา เอาให้ข่อยอยู่นี่ เอาไปก่อนมัน
เออ ยายวัน
เป็นหยัง
มื้อเช้าข้อยก็เห็นเจ้าอยู่ธนาคาร เจ้าไปอีหยัง
โอ้ ข้อยเอาเงินไปฝากธนาคาร เงินเหลือกินเหลือใช้บ่หลายดอก 2-3 แสนหนึ่ง
2-3 แสน เฮ้ย ส่ำนี้ทำเป็นคุย แต่ข่อยแฮ่ง
ที่เจ้าเป็นหยังอยู่นี่
ทั้งบ้าน ทั้งรถ ทั้งที่ดิน เข้าธนาคารก็ยังบ่เห็นฝาก สาหยังส่ำนั่น ข่อยรวมกันแล้วเป็นล้าน
หมอเหล็กนี่ก็นั่นมาแท้วะ
โอ้ย นายเอ็น ถ่าโดนแล้วบ่เดี๋ยวนี้
โดนตั๊ว
โอ้ยเนาะ โอ้ย มันก็ช้าย้อนข่อยเอารถไปเติม รถเก๋งไปเติมน้ำมันหั่นล่ะเดี๋ยวนี้
เอ้า
จังซี่ ปกติรถข่อย เก๋งข่อยนี่สิเติม 95 แม่นบ่ บาดนี้ข่อยเห็นป้ายเขียนว่า E20 มันถูกกว่าเนาะ
โอ้
ข่อยก็เลยเติม E20 พอเติมเท่านั้นแหละนายเอ็นเอ้ย โอ้ย ขับออกมาอืดขนาดเลย
นั่นแล้ว น้ำมันเคยเติมก็บ่เติม
มันบ่แม่นจังซั่น
มันเป็นจังได๋
ลืมเอาเบรกมือลง
เฮ้ย ลืมเอาเบรกมือลง
เออ โอ้ เป็นตั๊ว ข่อยกำลังสิบอกว่าสาเหตุที่รถข่อยอืด ข่อยบ่ได้ว่าเป็นนำน้ำมันเด้ล่ะ
เอาจังได๋เหล็ก น้าโทรไป น้องชายมึงก็อยู่นี่
ตุ่มคือบ่
โอ้
มึงมันตากรถอยู่แค่นั้น
เฮ้ย มาซิกกันดีแท้
เป็นพ่อยังบ่เบิ่งอยู่
โอ้ย จักอยู่เนาะ ข่อยก็ว่ามันเจ้ากินแมงไม้เข้าตาบ่วะ
เจ้าบ่ต้องไปโทษเด็กน้อย โตเจ้าเฒ่าสิตายแล้ว เจ้ายังพาน้องน้อยเฮ็ดจังซี่อยู่ ไอ้เอ็น
เวลาลุงแสงเขาอยู่ตาย
โตเจ้า โตเจ้าหั่นแหละ เจ้าสิเอาจังได๋อีก มึงจะฟ้าวไป
โอ้ย
มาเคลียร์กันซะก่อน
มีหยังได้ล่ะ
เนาะ มึงมาตั๋วได้ตั๋วดีแท้ก่อเดี๋ยวนี้ ฮะ
เนาะ ลุงแสงเนาะ เหล็กเนาะ เฮาบ่ได้มีหยังได้ล่ะ
โอ้
ว่าแล้วมันสิเป็นเรื่องใหญ่ว่าจังซี่แล้ว
เห็นหน้าเป็นอีหยังนี่ ฮะ เหล็ก
คุยกันแล้วเด้อ คุยกัน
เห็นข่อยเป็นหยังไอ้เอ็น
รู้เรื่องเด้อ
เอาเหล็กนี่ไปไสนี่
คักเนาะ
ออกป้องขาดละกู ไป
โอ้
เอาเลยเด้อ มันเครียดเด้อ
โอ้ย แหม ลุง ลุง
เอา เอา
ตั๋วได้ตั๋วดีเนาะ
เจ้าอยู่เนี่ย
ก็ได้
ของข่อย
นี่ไปเที่ยว
เออ นี่ จะพัก จะพัก แป๊บเดียว เอ้ยเนาะ เป็นไงเนาะ
เมียจะมาบ่
เออ
ด่ามันเลย คือเฮานี่ ไปเด้อ อีกรอบ
เอาเลยเนาะ
จัดไป
เอาเลย สั่นเลยเนาะ
หนัก
ๆ ฮัลโหล โอ้ เจ้าของบ่ เออ จ้า จ้า สิเมือดอก เออ สิเมือแล้ว เออ เขากะน้อยใจนิดๆหน่อยๆหั่นล่ะ เดี๋ยวจักหน่อยเขาสิเมือ เออ
มึงสิมาจ้าจ้าจังได๋ ยังบอกกูนะ ศอกสองเลยแม่ โอ้ย ยังดีกะด้อแท้
โอ้ อัน
ป๊าด ห่านี่มาตั๋วให้กูผิดกันกับเมีย แล้วมึงสิกลับบ้านหนีป๋ากูวันคอยอยู่เนี่ย แล้วร้านอาหารมื้อแลงนี่เด้ซั่น
อันนี้ก่อน
เอ้า สิมาบือจังได๋ บอกเมียไปเลยว่ากูสิบ่กลับเฮือน ก็เป็นความตัว โอ้ย ตั้งแต่เฮามาอยู่กับเมียนี่
เออ
ความเป็นอิสระเฮามันหายไป
ถูกต้อง
นั่น อ้ายก็คนถืกโซ่ตรวนตรึงไว้เด้อ อย่างนี้หั่น
พุ้นแล้ว มันธรรมดา
โอ้หั่น นี่มันบ่ได้เลยเนาะ
โอ้ โทรศัพท์ไผโทรมา แม่นบ่ แม่นบ่ แม่นเมียโทรมาบ่
เออ โอเค เอาเลย
เฮ้ย
เริ่มต้นจังได๋
ใส่เลย อย่าไปย่านอ่อนคอ
ใส่เลยเนาะ
เออ เชื่อข่อยนี่นะ เอาเลย
อย่า เอ๊ะ ฮัลโหล มีอะไรทำไม อีเฒ่า มีปัญหาบ่ เอาหยัง หนีไปไสก็เรื่องของกูตั๊ว ว้าย เออ เป็นหยังล่ะ อยู่บ่ได้ก็ไป เรื่องสิเป็นอีหยัง อยู่บ่ได้ก็ได้ตั๊ว ใหญ่ล่ะแม่ ไปละ นี่เนาะ อุ๊ย